สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel นะครับ อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด นะมันมี patch ตัว เข้าใหม่นะ เดี๋ยวขออภัยขอลาบอไปด้วยแป๊บนึงครับ <laughs> ก็จะมีเจ้าตัวกิจกรรมนี้ครับ เจ้าตัวเรียกว่ากิจกรรม นุมบ้าหรือไม้ไผ่ คือจริงๆมัน มันเคยเข้ามาแล้วนะ มันแค่เข้ามาใหม่นะครับ ก็คือเป็นการแบบเอาตัวตั๋วนะครับ แล้วก็ไปสุ่มตู้ ซึ่งตู้เนี่ยมันก็จะมีด้วยกันอ่าหลักๆสี่ตู้นะจะมีตู้ของพวกกลุ่มเฟืองนะครับนะกลุ่มเฟืองนะ แล้วก็มีกลุ่มการ์ดนะครับ แล้วก็มีกลุ่มของอ่าพวก rune นะไอ้พวก rune นะ แล้วก็จะมีสุดท้ายเป็นตัวของ กลุ่มเพชรนะครับ หรือเป็นพวกแบบเนี่ย Chapter of Freedom แล้วก็ใบกาชานะฮะ แล้วก็มีนี่เป็นแบบ สัตว์เลี้ยง S tier นะ ดูว่ามีกี่ตัวมีเหมือนเดิมสี่ตัวครับ ยังไม่ได้เอาตัวอะไรแปลกๆเข้ามาเนอะเหมือนเดิมฮะ แล้วก็รางวัลใหญ่เป็น หนึ่งหมื่น เหรียญเบอร์รี่นะครับ ก็ ก็เท่าเดิมปกตินะครับ แต่ข้อดีของตู้เนี้ยก็คือ ถ้าเกิดของหมดทุกคนนะอันนี้ของหมดเห็นปะเขาจะเอาตัวของการ์ดออกไปเลยเว้ย อันเนี้ยค่อนข้างดี เพราะว่าอย่างไอตัวที่เราสุ่มกันเมื่อกิจกรรมที่แล้วเนอะที่ว่าไอที่เราไปสุ่มหาของกันโปลิงอะเนอะคือบางทีอะถ้าเกิดของหมดแล้วเราไม่ดูอะครับ เราก็กลายเป็นว่าสุ่มแบบไม่ได้ของ rare ไปนึกออกไหมอันเนี้ยค่อนข้างดีที่เอามาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันมีอะไรบ้างนะ ก็จะมีตัวของ อ่านี่ตัวแบนทีเรียลก่อนละกัน ก็จะมีตัวของอ่าสัตว์เลี้ยง S นะครับดูแล้วนะครับ แล้วก็มีตัว rare card สิบใบนะครับ กาชาสิบใบ แล้วก็มี Chapter of Freedom นะครับอันนี้เหลือเพียบเลยนะฮะก็ ใครอยากได้ก็ก็จัดไปแล้วกันนะต่อมาตัวของตัว rune อันนี้ rune น่าจะหมดไวสุด เพราะตอนนี้คนแต่ละคนกำลังทำ rune กันอยู่นะฮะ แล้วก็จะมีแบบ แอบแถมตัวสุ่มเฟืองมาด้วยอันนี้นะครับ ก็ก็ดีได้ก็ดีนะครับห้าสิบอันเยอะเยอะอยู่นะนะฮะ ต่อมาตัวของตัวการ์ดนะครับรางวัลใหญ่สุดคือการ์ดที่เป็นอ่าเป็นบอสนะครับ เอ็ม วี พี แต่ว่าเป็นการ์ดแบบอินลูนะไม่ใช่การ์ดแท้นะครับก็แง่แหละนะฮะต่อมาตัวของอ่าเป็น mini boss ของการ์ดเฮมนะครับ mini boss การ์ดเฮมก็จะมีตามนี้เลยมีอยู่ห้าตัวหกตัวปะหกตัวตามนี้เลยนะครับก็เป็นแบบ อ่าเลือกได้เลยมะเป็นเลือก item นะคือเป็นไม่ไม่ต้องสุ่มเหมือนทุกคนเป็นเลือกได้เลยนะครับก็แจกอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบอันในการสุ่มก็ลองดูแล้วกันนะฮะต่อมาตัวของพีเชียการ์ดก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับก็เป็นการ์ดบอสอ่านี่เป็นเป็นกลุ่มสองเฮ้ยนี่กลุ่มสองดีนะ เฮ้ยมีการ์ดพิโอนี่มาแล้วครับมูนไลท์โอ้โหเดรก บาโฟ แล้วก็มีดับเบิลมาแล้วคือนี่ก็อันนี้ดีอยู่นะคือไม่ต้องไปแบบไปไล่ล่าหาแล้วครับ ต่อมาตัวของการ์ดม่วงนะครับการ์ดม่วงก็จะเป็นตัวการเลือกเหมือนกันเลือกตามนี้เลยไฮดรา อ่ามิโนทอร์นะครับคนเหมืองอลิสแล้วก็เรดิกกบแดงนะครับก็โอเคอยู่แล้วที่เหลือจะเป็นตัวของการ์ดแบบ อันนี้เป็นการ์ดพวกกลุ่มงานทาสนะครับก็อาจจะได้ใช้ในกลุ่ม ที โอ ซี นั้นก็ได้ใช้นะครับสุดท้ายก็จะเป็นการ์ดน่าจะเป็นตัวของหมวกนะส่วนหมวกการป้องกันทั้งหลายแหล่แล้วก็ อันนี้จะเป็นป้องกันสถานะทั้งหมดนะครับก็ลองดูแล้วกันก็จริงๆเป็นการ์ดที่ได้ใช้งานหมดแหละนะครับคือถ้าเกิดได้รางวัลทางขวามาผมว่ามันก็คงมีโอกาสได้ใช้หมดนะฮะ อ่ะ สุดท้ายก็จะเป็นตัวส่วนของอ่ะตัวเฟืองนะครับก็คืออันดับหนึ่งเป็นเฟืองแดงสิบอันแจกเยอะอยู่นะ แล้วก็เป็นเฟืองแดงหนึ่งอันนะครับตัวของการรีเฟืองทองอันนี้รีเฟืองทองเนาะรีเฟืองทองนะครับก็ได้ได้มาหนึ่งอันเนาะแล้วก็จะมีตัวชิ้นส่วนของเฟืองแดงห้าอันรวมเป็นหนึ่งนะครับก็ได้มาแค่หนึ่งอันอันนี้นะ สุดท้ายเป็นขาเฟืองนะครับก็คือเป็นการพวกขาตั้งนะครับก็คือการขยายช่องเฟืองนี่แหละให้เราใส่ใส่ได้เยอะขึ้นนะครับก็ อันไหนก็ได้ใช้แหละจริงๆได้ใช้ก็หมดเลยนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ เติบโตถ้าเกิดได้ของดีแต่จริงๆถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ผมว่าของมันก็โอเคอยู่นะฮะ อ่ะ ดูต่อแล้วก็สิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยคืออะไรบ้างก็จะมีตัวของนี้ครับ เขาจะมีการให้เราซื้อนะครับอย่างตัวของเนี่ย ticket อันนี้ครับ ตัวของ Refining สองอันนะครับก็คือต้องซื้อทุกวันนะวันละสองอัน ใช้หกสิบ diamond นะครับแล้วก็จะมีตัวของการ์ดที่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ก็จะลืมซื้อทุกวันนะแล้วก็จะมีการ์ดที่ขายนะครับขายเป็นลักษณะของเหนียนเบอร์รี่ด้วยนะครับอันนี้ก็จะสองวันนะสองวันก็จะรีทีหนึ่งก็ มากดซื้อกันตามนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่หมดแล้วก็ ต้องใช้เป็นตัวของเอ่อเหนียนในการสุ่มแล้วนะครับหรือถ้าเกิดเอาคุ้มหน่อยก็นี้เลยคุ้มหน่อยนี้เลยครับเรียกว่า แพ็ครวมครับทุกอย่างอย่างละสองครับแล้วก็จะมีแพ็คใหญ่ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างละห้าอัน พันห้า ก็คือเหมือนเดิมผมว่าไม่เหมือนเดิมเลยนะจริงๆมาขายเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับก็คือเบื้องต้นเนี่ยให้ทุกคนไปซื้ออันนี้ก่อนแล้วกันคุ้มกว่านะไปซื้ออันนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบหมดแล้วค่อยมาซื้ออันนี้นะอ่ะโอเค ก็ตัวกิจกรรมของเจ้าตัวไม้ไผ่หมดเท่านี้นะครับก็จะมีตัวของนี่อ่า best seller อีกนะครับ best seller ก็คือครึ่งปีนะครึ่งปีก็จะมาขายเต็มเลยก็คือจะมีตัวของ สองจุดเก้าเก้า นะครับจะได้เป็นตัวปากตัวนี้มาก็จะเป็นตัวของ พี ดี เอฟ สิบสอง Strength สอง Int สอง วี สอง Global และ Cooldown สองนะครับก็อันนี้คือถามว่าใช้ไหมไม่ได้ใช้หรอกนะครับแต่เก็บเป็นค่าแฟชั่นอย่างเดียวนะครับแล้วก็ได้เป็นตั๋วแดงห้าใบนะครับแล้วก็เป็นตัวของ ขนนกใหญ่แบบเลือกได้อีกห้าอันอันนี้ก็ราคาย่อมเยานะครับต่อมา เก้าจุดเก้าเก้า คือแรงขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นตัวของตัวกาชาละเป็นแบบ แฟชั่นแบบ ว่าวโปลิงนะครับว่าวโปลิงอันนี้ก็ดียังไงถามว่าดียังไงก็คือ status ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับคือ move speed สาม พี ดี สิบหกนะครับถ้า damage ต่อ demi สามแล้วก็ลด damage อ่าลดลด damage ของ demi อีกสามนะครับ all stat สองเมื่อบวกสิบก็ เพิ่ม damage ต่อ monster ธาตุลมซึ่งก็ไม่เยอะมั้งไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็ถือว่าได้ค่าแฟร์แล้วก็เป็นตัวแฟชั่นสีทองด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ตัวของตัวแดงมาอีกยี่สิบอันนะครับ อันนี้ก็ผมว่าอันนี้ให้เยอะอยู่นะอืมเทียบกับก่อนอันนี้ให้อันนี้ค่อนข้างให้เยอะเลยนะครับ ต่อมาตัวของคนที่ต้องการอัพตัวของอ่าเรียกว่าค่าแบบ อาวุธแดนเทพนะครับก็คืออันนี้ ตัวของ Divine นี่คือมาแล้วนะครับก็คือร้อยอันแล้วก็จะมีตัวอ่าการ์ดไม่ใช่การ์ดสิคูปองแดงอีกสิบอันนะครับแล้วก็จะมีเงินอีลินคออีก ห้าอันก็สิบล้านอันนี้นะครับก็แต่ ราคา สิบเก้าจุด จุดเก้าเก้า ผมมองว่าแอบแรงอยู่นะอันเนี้ยนะครับถ้าเกิด กว่าสายตาในสามอันนี้ผมว่าอันเนี้ยคุ้มสุดเลยในการจ่ายเงินนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นตัวของ เก้าจุดเก้าเก้า ราคาแรงสุดนะครับคือจะได้เป็นตัวของแฟชั่น coming soon นะคือเป็นชุดแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะแบบนี้เลยนะครับคือ status เนี่ยค่อนข้างจะ โอ พี ประมาณหนึ่งนะฮะ แต่ผมว่าดีนะคือเอามาขายไปเลยครับคือดีกว่าดีกว่าให้เราไปสุ่มที่เราบางคนเสียซิมสุ่มแบบสุ่มเสียเป็นหมื่นเลยนะ ชุดพวกกลุ่มเนี้ยกลุ่ม P damage สามจุดห้า นะครับ P damage อ่า P attack สามจุดห้า M attack สามจุดห้า นะครับแล้วก็มี healing effect อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เอส พี ก็คือลดการใช้ เอส พี อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสร้าง damage ต่อ damage อีกสี่ลด damage ต่อ medium อีกสี่นะครับก็คือขนาดกลางทั้งคู่นะโทษทีนะครับเมื่อกี้พูดผิดนะแล้วก็ลบ fix cast time อีก สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือสายเวทน่าจะชอบกันนะครับ all stat บวกสาม แล้วก็เมื่อได้รับ damage นะครับค่า move speed จะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ห้า วินาที cooldown สิบห้า วิคือเหมือนเราโดนตีอ่ะเราโดนตีใน guild war หรือกิจกรรมพวกกับ พี วี พี อะไรพวกนี้สามารถแบบ สามารถฉีกหนีได้นะเพราะว่าบวก move speed เพิ่มขึ้นมานะครับก็ก็ลองดูอาจจะได้ใช้งานเนอะแล้วก็จะได้ตัวตั๋วแดงอีกหกสิบใบนะครับแล้วก็เงินอีลิงคอยอีก สิบกล่องเท่ากับยี่สิบล้านก็ตามนี้เลยถ้าเกิดผมกวาดสไตล์เลยผมมองว่าแพ็คที่สนใจก็จะมีตัวของเนี่ยครับ เก้าจุดเก้าเก้า เนาะแล้วก็ สองจุดเก้าเก้า ก็โอเคครับอันนี้ค่อนข้างแรงถ้าเกิดว่าคนที่ที่ไม่อยากได้แฟร์อาจจะไม่ค่อย ตอบโจทย์เท่าไหร่นะจริงๆนะมาดูกิจกรรมต่อตัวของฮาโลวีนนะครับก็คือตัวของตั๋วที่สุ่มนี่แหละเขามีการแจกทุกวันนะครับเจ็ดวันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตั๋วเพิ่มเนี่ย อ่าก็เติม สองจุดเก้าเก้า เพิ่มไปผมว่าจริงๆก็ราคาไม่ได้แรงมากถ้าคนมีงบมาผมว่าก็เติมไปเถอะครับมันก็แจกมาเยอะอยู่นะ ต่อมาตัวของเอ่อ Operation Union ก็ปกติครับก็คือเป็นตัวของ Pool of Union ได้เพิ่มขึ้นในอันนี้กิจกรรมที่มีมาตั้งนานแล้วนะครับ ต่อมาตัวของ Endless อ่า Challenger ก็คือการลงร้อยชั้นเหมือนเดิมนะแต่ว่าเมื่อลงแล้วเนี่ยจะได้ E-Ring Coin เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ตัวของ Gift Box นะครับของบอสกับ mini boss เนี่ยมีโอกาสได้ของขวัญด้วยนะครับ ต่อมาตัวของนี้นี่มาอีกแล้วเนี่ยโอ้โหอะโอ้โห ถึงว่าเขารับจ้างทำกันเพียบภาพนะครับก็คือตัวของเอ่อเฟลเลลิ่งคือนี่เป็นกิจกรรมเดิมทุกคนที่มีมานานแล้วนะครับก็แล้วกลับมาใหม่คือเรียกว่ามาอีกแล้วคือ เหมือนไปชวนเพื่อนมาเล่นนั่นแหละถ้าเกิดได้หกคนอ่าได้ห้าคนได้ห้าคนแล้วกันเนอะก็ได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญก็ก็ลองดูแล้วกันทุกคน แต่รู้สึกว่าใช้ ไอ ดี แบบ ต้องสมัครจากคนละเครื่องกันคนละ ไอ พี กันด้วยนะที่ที่เราเคยติดปัญหากันจะได้ป่ะทุกคน คือมือถือเครื่องเดียวกันสมัครเดียวกันไม่ได้นะครับท่านต้องไปหาเพื่อนคนอื่นมาแล้วก็มาสมัครนะฮะ ตามนี้เลยครับ อ่ะ กิจกรรมคร่าวๆประมาณนี้ครับยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมีแฟร์ใหม่นะเดี๋ยวแฟร์ใหม่ผมทำแยกต่างหากนะเพราะเดี๋ยวนี้จะหมดแล้วนะครับสายไฮเอลนะครับก็ หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์ยังไงผมรบกวนทุกคนกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะผมไลค์ก็ลงคลิปเป็นแจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างกันทุกคนยังไงเจอใน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคนนะ